ณ วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล ประเทศอังกฤษ ได้จัดพิธีทอดกฐินฉลองมหารัตนรังสีสีหบัญชรเจ็ดบานสุดท้าย หรือหน้าต่างกระจกสีพุทธประวัติแห่งเดียวในโลก ภายในงานก็มีทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมงานบุญจำนวนมาก โดยในภาคเช้าได้รับความเมตตาจากพระสมุห์พิชิต ฐิตชโย ท่านประธานสงฆ์ นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาด พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวต้อนรับ และกล่าวแสดงความรู้สึก โดยแขกพิเศษชาวท้องถิ่น จากนั้นเป็นพิธีติดตั้งรัตนรังสีสีหบัญชร หน้าต่างกระจกสีพุทธประวัติบานประสูติ พร้อมแปะแผ่นทอง โดยพระสมุห์พิชิต ฐิตชโย ซึ่งหน้าต่างกระจกสีพุทธประวัตินี้ค่ะ ทำจาก Stained Glass ที่เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างสถาปัตยกรรมแบบยุโรป และความเชื่อทางพระพุทธศาสนาค่ะ ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญริ้วขบวนผ้าไตรกฐิน นำโดยประธานเอกทั้งสองคณะคือ กัลยาณมิตรปริศนาวรรณสา และกัลยาณมิตรคัมมาโฮป และประธานรองคือ กัลยาณมิตรอาภาพรสุขฉ่ำ กัลยาณมิตรเปรมหทัย กัลยาณมิตรอเล็กซ์ ชลิกเกอร์ กัลยาณมิตรชนธิดาภูลพิพัฒน์ กัลยาณมิตรสุทธิพงษ์กำจัดภัย กัลยาณมิตรวชิระจิตทอง เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งพิธีอัญเชิญไตรเอก โดยความร่วมใจของคณะชาวท้องถิ่น ที่ร่วมอัญเชิญผ้าไตร ส่งต่อไปสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อใช้ในพิธีกรานกฐินอันศักดิ์สิทธิ์ที่ 1 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีโปรยรัตนชาติรอบโมเดลโบสถ์วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลจำลอง ที่ถูกจัดทำอย่างประณีตส่งตรงจากประเทศไทย เพื่อตั้งไว้ที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลแห่งนี้ค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่ได้ร่วมพิธีทอดกฐินฉลองมหารัตนรังสีสีหบัญชรเจ็ดบานสุดท้าย ของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษด้วยนะคะ สาธุค่ะ